อ่ะนะฮะตอนนี้ก็สตาร์ทเรียบร้อยครับ เจ้าคุณปู่ของเรา ทั้งสองคันเลยหกล้อกับ สิบล้อนะ ก็ อ่าก็เป็นรถ วิ่ง วิ่งอ่าเขาเรียกวิ่งของน้ำงานนะฮะนงานพวกวิ่งของเล่นของอะไรนะ พวกชิงช้าสวรรค์ไปพวกนี้นะครับเขาว่านะครับ นะ นะนครสวรรค์ครับป้ายโอ้ย นะเป็นแบบรถโบราณครับ เจ้าคุณปู่ครับสองคันเลยวันนี้นะเครื่องก็ สตาร์ทใหม่ๆก็คันขาวอยู่ โอ้ป๋าเสียดายครับป๋าเสียดาย อันนี้ หก บี บี นะ หก บี บี เกียร์ ที เอ็กซ์ นะตรงไทย สองร้อยนะส่วนคันสิบล้อนี่เป็น อี เอช เจ็ดร้อย หกเกียร์พวงมาลัย power นะ หกเกียร์ก็เป็นเกียร์ของ อี เอช เจ็ดร้อยเลย เครื่องก็แห้งดีนะเครื่องก็ไม่หลวม นะเพราะว่ารถไม่ได้ค่อยใช้งานเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ยังเป็นธรรมดาอยู่ สิบล้อกับหกล้อเนี่ยหัวยาวเนี่ยผมว่ามันเท่ากันนะ แค่ น้ำหนักการบรรทุกเฉยๆนะครับ นะฮะตอนนี้จะเป็นที่เก็บของเขา สิบล้อหัวยาวครับ เออเดี๋ยวจะลากกลับคันหนึ่งก่อน อีกคันหนึ่งวันหลังค่อยมาเอา นะฮะมีตุ๊กตงตุ๊กตาอยู่ข้างบน ยางก็มีสวยบ้างนะไม่สวยบ้างยางเก้าร้อยเข้าหลายเส้นเลย นะก็ สิบหกเส้นละนะฮะแต่มันจะมีเส้นไม่สวยอยู่ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้นกพิราบ นะฮะบันท้าย ควันก็ เสมอภาคกันเลยนะแต่ละคัน กระบะเนี่ย เท่ากันนะผมว่านะ ความยาวความใหญ่อย่างเงี้ยนะ ผิดกันแค่สิบล้อกับหกล้อ บรรทุกนี่น่าจะได้เท่ากันนะถ้าบรรทุกได้สิบ อ่าของสิบตันก็น่าจะได้สิบตันเท่ากัน เอาเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับนะฮะ เดี๋ยวเราเอาก่อนกลับบ้านก่อนหนึ่งคัน อีกหนึ่งคันค่อยมาเอาวันหลัง